ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ป้าจ้อนมีสารสองฉบับนะคะ เป็นสารภายในฉบับแรกนะคะ เป็นเรื่องจิตสำนึกที่เกี่ยวข้องกับ โลกดาวเคราะห์นะคะ จิตสำนึกในที่กล่าวถึงในที่นี้คือหมายถึงการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์นะคะ มนุษย์กับโลกถูกกำหนดสร้างขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่รักษาความสมดุลของระบบสุริยะจักรวาลให้ยั่งยืน ดาวเคราะห์โลกจะมีพลังอำนาจมาก หากมีการสั่นสะเทือนสูง เพราะโลกจะมีบทบาทที่จะต้องพิทักษ์ความสมดุลให้กับจักรวาล โลกจะมีพลังอำนาจสูงสุดได้ก็มาจากจิตสำนึกด้านบวกของมนุษย์ เพราะมนุษย์กับโลกถูกสร้างให้จิตสำนึกเป็นหนึ่งเดียวกัน มนุษย์จึงต้องทำหน้าที่ร่วมกันสั่นสะเทือนจิตสำนึกทางด้านบวกให้สูงที่สุดเท่าที่ตนเองจะเข้าถึงได้ มนุษย์ถูกสร้างให้เป็นคนสองมิติคือรูปธรรมที่เป็นการขยายเป็นทางกายหยาบนะคะ กับจิตวิญญาณที่เป็นรูปธรรมทางจิตวิญญาณ ทำหน้าที่สั่นสะเทือนร่วมกัน กลางวันจะเป็นทางกาย กลางคืนจะเป็นทางจิตวิญญาณ ทางกายจะพักผ่อนกลางคืน แต่ก็จะทำหน้าที่สอดคล้องกัน ถ้าเราสั่นสะเทือนจิตสำนึกไม่ไปทางบวกหรือลบ เช่นการกระทำการใดๆ ก็ตามทางกายคือการคิดพูดทำ ก็จะเกิดการสั่นสะเทือนทางจิตใจด้วย คือการสะเทือนถึงมิติทางพลังงานด้วย ถ้าเป็นคลื่นความถี่ทางไฟฟ้าแม่เหล็ก ถ้าเป็นด้านลบ โลกก็จะไม่ต้องการ ถ้าเป็นด้านบวก โลกก็จะมีพลังอำนาจมาก ด้านลบและด้านบวก จะมีผลร่วมกัน คือมนุษย์กับโลกนะคะ เมื่อโลกสมดุล จะสามารถค้ำจุนระบบสุริยะจักรวาลทั้งระบบใหญ่เอาไว้ได้ และทุกสรรพสิ่งในจักรวาลจะมีพลังอำนาจในตนเองได้ก็ต่อเมื่อ พลังนั้นน่ะ มีการสั่นสะเทือนภายในตนเองเสมอ เช่นมนุษย์ทางร่างกายหัวใจภายในก็ต้องสั่นสะเทือน จิตใจภายในก็ต้องสั่นสะเทือนด้วย จิตจึงจะมีพลังชีวิต เมื่อมีพลังชีวิตสร้างชีวิตตนเองได้เป็นของตัวเอง ก็จะสั่นสะเทือนที่จิตสำนึกตนเอง เกิดเป็นคลื่นพลังงานความรัก ที่บริสุทธิ์ได้ ยังผลให้โลกมีพลังอำนาจสูงสุดได้เหมือนกันนะคะ ฉบับต่อไปนะคะ เป็นสารจากท่านมิคาเอล ท่านมิคาเอลให้คำแนะนำ ถึง สำหรับผู้ที่ทำภารกิจของการส่งสารนะคะ เป็นความจริง เราเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และการเปลี่ยนแปลงของโลกของเรา ยิ่งเรารู้จักตัวเองว่าเราคือผู้ถือแสง เราเป็นผู้ส่งสารแห่งแสง เราเป็นแสงสว่าง อยู่บนโลกที่ปลุกเสกได้ เราจะยิ่งได้รับข้อความจากภายในของเรา และจักรวาลของผู้สร้างที่เติมเต็มมากขึ้น ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ยิ่งเราสมดุลกับกระแสของพระเจ้า มีประสบการณ์ของผู้สร้าง ข้อความที่ได้รับ จะขยายและเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจของเราอย่างแท้จริง เรากำลังพูดคุยสนทนากับผู้สร้างที่มีอยู่ในทุกสิ่ง ทั้งหลายทั้งภายนอกและภายใน หากเราไม่สมดุลพอ เมื่อพบกับเรื่องที่ไม่คาดคิด ที่เกิดความคิดในด้านเชิงลบนะคะ ความคิดสับสนวุ่นวายไม่สงบ แม้เพียงเล็กน้อย เพราะพลังงานไม่สมดุลเพียงพอ มันจะเป็นเรื่องยากที่เราจะรู้ว่าเราจะเริ่มทบทวนข้อความจากตรงไหน เพื่อโฟกัสภาระ สาระสำคัญและความจริงของเราได้ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ คำแนะนำก็คือหายใจลึกๆนะคะ สงบจิตใจและอารมณ์เพื่อโฟกัสที่ตัวเอง ทำความรู้สึกรับรู้ว่าข้อความจากจักรวาลผู้สร้างมากมายที่กำลังส่งถึงเรา แต่ละข้อความคือการช่วยให้เราเป็นศูนย์กลางในความจริงของผู้สร้างในตัวเรา ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น สิ่งสำคัญก็คือ เราจะตระหนักว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องทำสมาธิที่ยาวนาน ยิ่งฝึกฝนบ่อยๆแบบนี้มากเท่าไหร่ เราจะจดข้อความได้ง่ายขึ้น จดจำข้อความได้ ครบถ้วน ในความเป็นจริงแล้ว เรากำลังกลับเข้าไปหาตัวเองข้างใน สติที่แท้จริงของเรา และการคุยกับธรรมชาติของเรา กับผู้สร้างก็คือการสร้างสมดุล และขณะนี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะติดต่อกับตัวเองได้อย่างง่ายดายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ